พี่จะบอกให้นะที่ตอบ สี่สิบสี่จุดห้า สี่สิบห้า หรือตอบหนึ่งไม่ใช่คิดไม่ได้นะน้องแต่น้องทำไมนะไม่รอบคอบหนูเริ่มจับหลักได้พี่รู้หนูจับเป็นคู่ๆถูกป่ะแต่หนูต้องดูให้ดีดิ น้องจะจับคู่ยังไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย ไซน์แปดสิบเก้าไปคู่กับไซน์กำลังสองหนึ่งองศาไซน์แปดสิบเก้าคือ คือ co-function ได้ cos อะไร cos หนึ่งองศาหรือโคไซน์หนึ่งองศาจริงไหมน้องตัวเนี้ยถ้าคนที่เจ๋งจริงนะ เขาจะมองรู้เลยว่านี่คือ cos กำลังสองหนึ่งองศาจริงไหมเพราะไซน์แปดสิบเก้าคือโคไซน์หนึ่งองศามุมรวมกันได้เก้าสิบยกกำลังสองก็ยกด้วยกันไม่กลัวแล้วก่อนหน้านี้ก็มี ไซน์กำลังสองแปดสิบแปดแต่ติดลบ ก็ทำเป็นลบ cos กำลังสองสององศาพูดง่ายๆคนที่ตอบ สี่สิบสี่จุดห้า สี่สิบห้า อะไรพวกนี้นะไม่ได้จัดพวกบวกไว้ด้วยกันไม่ได้จัดพวกลบไว้ด้วยกันเห็นไหมพอพี่พูดทุกคนบอกเออจริงว่ะเห็นป่ะเกาจนหนังหัวลอกเลยเออใช่ว่ะเราทำไมเฟ้อฟ้าแบบนี้ทุกคนดูนะโจทย์ข้อนี้ถ้าพี่ทำไมครับ จับพวกบวกไว้ปึกหนึ่ง ไซน์กำลังสองหนึ่งองศาบวกไซน์กำลังสอง สามองศาบวกไปเรื่อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงใครนะเร็ว ไซน์กำลังสอง แปดสิบเจ็ดองศาบวก ไซน์กำลังสอง แปดสิบเก้าองศาเห็นไหมนี่คือพวกที่เครื่องหมายบวกอ้าวแล้วพวกลบล่ะ ก็คือพวกที่องศาเป็นเลขคู่คือสององศาสี่องศาหกองศาพี่ดึงลบออกมาหน้าวงเล็บเลย ข้างในจึงกลายเป็นบวก อย่างนี้หนูน้อยทุกคนตามพี่ช้างทันไหมครับ บอกพี่ช้างมานิดนึงครับ อย่างนี้ตามทันไหมครับ เห็นป่ะจริงๆอะทุกตัวมันเป็นลบแต่พี่ดึงลบไปข้างหน้าเลยใส่วงเล็บใหญ่แบบนี้ทันนะ น้องคนจะสอบติดมหาลัยแค่นี้ต้องพอทันเพราะว่าไม่ได้เร็วไม่ได้เร็ววิ่งไปถึงใครนะ เร็ว บอกพี่หน่อยตาเองตาเองตาเองบอกเขาหน่อย เออตาเองบอกเขาหน่อยใครนะแปดสิบหกเยี่ยมใครอีก แปดสิบแปด เห็นไหมนี่แหละน้อง ครบถ้วน บริบูรณ์ทุกคนครับ ทั้งหมดกี่ตัว น้องเริ่มต้นตรงนี้กี่ตัวก่อนพูด ไม่ต้องลังมันฝรั่งอบกรอบ ไม่ต้องลังเล ทั้งหมดแปดสิบเก้าตัวอยู่แล้วหนึ่งองศาสององศาถึงแปดสิบเก้าเอ้าเฮ้ยแล้วแปดสิบเก้าตัวแล้วมันจะแบ่งยังไงวะเนี่ย เออสี่สิบห้ากับสี่สิบสี่หนูถ้าเริ่มจากหนึ่งแล้วจบลงด้วยเลขคู่ มันจะแบ่งเป็นคู่ครึ่งหนึ่งคี่ครึ่งหนึ่งไม่ต้องคิดเยอะหนึ่งสองสามสี่ มีคู่สองตัวคือสองกับสี่คี่สองตัวคือหนึ่งกับสามแต่ถ้าหนึ่งสองสามจบลงด้วยเลขคี่คี่จะมากกว่าคู่หนึ่งตัว หนึ่งถึงเก้า จะมีคี่ห้าตัวคือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ห้าตัวคู่สี่ตัวคือสอง สี่ หก แปดแม่นบอพี่น้อง แม่นแล้วเห็นไหมนี่เพราะฉะนั้นข้างหน้านี่กี่ตัวนะพูด คี่ต้องมากกว่าเพราะมันจบลงด้วยเลขอะไรจบลงด้วยเลขคี่อย่างนี้เห็นเปล่าแปดสิบเก้าเนี่ยน้องเป็นไงเป็นไงเหลืองไหมเหลืองเหลืองก็คี่เลยเห็นไหมนะอันนั้นขี้ขอไข่นะอันนี้ขี้ขอควายทุกคนนี่กี่ตัว นี่กี่ตัวข้างหลัง สี่สิบสี่ตัวทุกคน โอ้ยสี่สิบสี่ตัวก็พอดีครบคู่เลยยี่สิบสองคู่ไอ้นี่ ยี่สิบสองคู่กับข้าวนอกนาหนึ่งตัวที่ไม่มีใครรับเข้าไปเป็นพวกถูกเปล่าน้อง ยิ้มละยิ้มละ นี่ใจพี่คิดช้าๆไหมพี่ยินดีนะถ้าใครที่ตามไม่ทันพี่ยินดีแต่ถ้าคนตามทันนะใจจริงอะพี่ไม่อยากจะให้ทดอีกบรรทัดหนึ่งหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาทุกคนไหนบอกพี่คำหนึ่งดินี่ใคร นี่ใคร คอสกำลังสองหนึ่งองศานี่ใคร นี่ใคร คอสกำลังสอง สามองศาหนูน้อยเอ้ย ไซน์กำลังสองหนึ่งองศา บวกกับคอสกำลังสองหนึ่งองศา ไม่ได้ใบ เอกลักษณ์ตรีโกณไซน์กำลังสอง a บวกคอสกำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง ไซน์กำลังสองสามองศาบวกคอสกำลังสองสามองศาอีกหนึ่งตามทันไหมหนูจะมีหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอย่างเงี้ยกี่คู่อะกี่ตัวเออเพราะมันสี่สิบสี่ตัวกับอีกหนึ่งตัวไม่มีคู่รวมเป็นสี่สิบห้าตัวถูกป่ะสี่สิบสี่ตัวสองตัวรวมกันเป็น หนึ่งเอกลักษณ์ก็ได้หนึ่งได้หนึ่งแบบนี้จึงมีหนึ่งกี่ตัวนะพูดเร็ว เออหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแบบเนี้ยตึดตึดตึด ทั้งสิ้นกี่ตัวนะ ยี่สิบสองตัวเห็นไหม แล้วก็มีตัวที่ไม่มีคู่คือใครดังๆไซน์กำลังสอง สี่สิบห้าออกไปตรงนี้แล้วข้างหลังลบด้วยแบบเดียวกันเลยน้องนี่ใคร บางคนบอกไหนใครเห็นไหม นี่ โนนไงตายเงาไม้ใหญ่มาแล้วเพลงรุ่นคุณพ่อคุณแม่เป็นวัยรุ่น เร็วใคร ปุ๊บก็ให้ไซน์กำลังสองสององศาบวกคอสกำลังสองสององศาหนึ่งเอกลักษณ์ตรีโกณไซน์กำลังสองสี่องศาบวกคอสกำลังสองสี่หนึ่งมีทั้งหมดอีกกี่ตัวเหมือนกันยี่สิบสองตัวเหมือนกันหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งน้องตึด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  ทั้งหมดนี้ยี่สิบสองตัวไอ้นี่ครบคู่พอดีจริงไหม น้องเพราะมันสี่สิบสี่ตัวก็ออกมายี่สิบสองคู่น้องแล้วปึกนี้ลบกับปึกนี้หมดไหมหมดนี่ไงน้องไปยาวๆปุ๊บ ปุ๊บหมดทั้งปึกก็เหลืออีนี่ตัวเดียวเป็นคำตอบสุดท้ายซึ่งเหลืออีนี่ตัวเดียวเป็นคำตอบสุดท้ายก็เท่ากับใครนะดังๆ ไซน์สี่สิบห้าคือ หนึ่งส่วนรูทสอง ทั้งหมดยกกำลังสองตอบ หนึ่งส่วนสองจบเลิก